เมนูนี้ถ้าใผได้ลองรับรองว่าติดใจ๋ เพราะวันนี้เฮาจะแป๋งกิ๋นกู้กับน้ำพริกน้ำย้อยสูตรเมืองแป้ ของแบรนด์อีสเต๊อะเจ้า ขั้นตอนแรกใจ๊ไฟอ่อนต้มกระดูกหมูไว้อย่างน้อย 2 ชั่วโมงเจ้า ระหว่างตี้รอเฮาก็จะมาแป๋งหอมเจียวกั๋น คั่วหอมเตียมหื้อได้เป๋นสีเหลืองทอง จากนั้นตักแบ่งออกเป๋นหมี่ เสร็จแล้วน้องจะใจ๊เนื้อน่องลาย หมูบด ฮากผักป้อม มารวนแค่หื้อพอมีกลิ่นหอม ได้ความสุกประมาณนี้ก็เอาปิ๊กไปใส่หม้อได้เลยเจ้า แล้วเฮาจะปรุงรสด้วยซุปก้อน เกลือ แล้วก็น้ำฮาเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนเคี่ยวไปเรื่อยๆ หมั่นช้อนฟองลอยหน้าออก น้ำซุปเฮาจะได้ใสๆ นะเจ้า พอครบเวลาก็ใส่มะเขือเทศ เลือดหมู ตั้งหม้อไปแหมสักกำ เต้าอี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แล้วน้องจะใจ๊น้ำพริกน้ำย้อยสูตรต้นตำรับเมืองแป้ของแบรนด์อีสเต๊อะ รสชาติคือครบรส สะดวก บ่ต้องทำเอง เอาอุ่ยขนมเส้นหดน้ำป๋าเหียหน้อยก็จ๊าดเหมาะอะละ แต่ถ้าได้กิ๋นกู้กับขนมเส้นน้ำใส ใส่ผักลวกแล้วตามด้วยหมี่กรอบ บ่ดีลืมหอมป้อม บีบมะนาวปิดท้ายนะ ปอดโธ่ มันตึงเหมาะขนาดเจ้า ชุดนี้น้องจะเอาไปหื้อป้อกิ๋นกู้กับน้ำย้อยแบบซองไปตวย เพราะแบรนด์เพิ่งออกแบบซองมาแบบใหม่ สะดวกพกพาง่ายขนาด ขนมเส้นน้ำใสเมืองแป้ก็ต้องมีน้ำพริกน้ำย้อยสูตรต้นตำรับเมืองแป้ แบบกระปุกคุ้มค่าขนาดเจ้า หาซื้อได้แล้วที่ Eattershop หรือจิ้มตี้ตะกร้าเหลืองซ้ายมือได้เลยเจ้า